สวัสดีครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาหาเห็ดเผาะนะครับผม นี่นะครับ กำลังเก็บเห็ดเผาะ
ก้อนหิน
อันได้ก้อนหิน
โอ้ย
เอ้ย นั่นดีดอกหน่อยๆ เออ ค่ะ มันอยู่บ้านเฮาเนาะ นี่นะ
แต่ว่ามันเน่า
มันเน่าแล้วครับ ฝนมันตก ก็เขาขายโลละ 300-400 500 นะ นี่นะ มันจะอยู่นำคันแทนะครับ โอ้ย ป๊าด พุ้นน่ะ อ่อนๆ ก็มี แก่ๆ ก็มี พูน ปื๊ด ป๊าด พุ้นน่ะ ปื๊ด จกเอา จกเอาเลย ป๊าด ปื๊ด พุ้นน่ะ ป๊าด ปื๊ด
ปื๊ด ป๊าด
ปื๊ด พุ้นน่ะ การหาแบบมือฉมังนะ ฝนก็ตกนะครับผม บรรยากาศมัน ท่งไร่ท่งนา น้ำเต็มพอรอแพร่ มันก็สิมีแบบเห็ดเผาะที่มันเฒ่าก็มีนะครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดเบิ่งตัวอย่างนะครับ นี่มันเฒ่า นี่มันเฒ่าแล้ว ปูดปูดอีดปีดอยู่จั่งซี้ มันเฒ่าแล้ว นี่นะครับ นี่ก็เฒ่า นี่ มันเฒ่าแล้ว เดี๋ยวมันออกทุกปีนะครับ ออกทุกปีเลยนะครับ นี่ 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 นี่
แก่แล้ว
มันแก่แล้ว อุดปูดอีดปีด อุดปูดอาดปาด ย่างเลาะหานำท่งนำท่า นำดงนำเด็ง ฮังต่ออยู่ไส ขี่รถ ยันเมียตกน้ำ เจ้าสิเคียดให้ข้อยบ่